สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาลุ้นรัฐบาลสูตรคำนวณเนาะจ้ะเนาะสูตรแนวทางคำนวณบนและล่างของรัฐบาลวันที่สิบหกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ของวันที่หนึ่งพี่น้องที่แม่มิลาลงคลิปไว้ให้แต่เนิ่นๆเนาะจ้ะเนาะ วันที่หนึ่งเพิ่นออก วันที่หนึ่งเดือนหกเพิ่นออกห้าสามศูนย์ห้าเก้าสามเก้าสามบนเนาะจ้ะเนาะของสูตรคำนวณบนเขาเก้าสามเนาะจ้ะเด้อเข้าตัวนี้ สองสี่สี่สองของแม่มิลาเป็นสองสี่สูตรคำนวณบนไปเข่าล่างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณล่างบ่เข่าเขาตะเก้าสามขีดเส้นใต้ไว้นี่คือตัวชอบเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ว่าสั่นพี่น้องนี่ขีดไว้นี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เฮ็ดไว้แต่เนิ่นๆให้พี่น้องได้ชมเนาะเป็นแนวทาง อันนี้คือเลขความฝันดอกพี่น้องฝันอันของยามมื้อแลงเนาะวันที่สามสิบเอ็ดพี่น้อง ฝันห้าโมงแลงของวันที่สามสิบเอ็ดฝันว่าตัวเลขลอยมาเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขลอยมากับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเด้เพราะว่า ฝันเห็นเลขลอยมาตัวนี้หกเก้าสามว่าสั่น นี่แม่มลาเขียนไว้นี่เพราะว่าแม่มลาเฮ็ดคลิปตรวจผลไปรอบนึงแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องทางอัน ทางสะพานควายมาจ้ะโทรมาหาโมงแลงพอดีแม่สะเดิดโด่งขึ้นแม่ว่าโอ้ยแม่ฝันแม่ฝันยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เล่าความฝันให้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแม่มิลาฝันแบบนี้ฝันว่าเลขลอยมาแบบนี้แม่มิลาก็จัดหนักจัดเต็มตรงนี้เพิ่นบ่จัดตัวนี้แหมเพิ่นบ่จัดหกเก้าสามแต่เพิ่นก็จัดห้าเก้าสามนำนะมันออกห้าเก้าสามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นละได้เต็มๆนี่แม่มิลาฝันยามมื้อแลงของวันที่สามสิบเอ็ดอ่าฝันว่าเลขลอยมาตัวนี้แม่มิลาเลยไปซื้อลอตเตอรี่มาสองใบเนาะพี่น้องเนาะซื้อตัวอื่นนำมันละแต่ว่าตัวนี้ซื้อมาสองใบละพี่น้องแม่มิลาเลยมาอธิษฐานของคืนวันที่สามสิบเอ็ดว่าถ้าเลขจะออกตัวนี้แม่มิลาบ่บ่ บ่ขอตัวอื่นเด้เพราะว่าลอยมามันสวยงามเลขตัวไหน ลอยมาสวยงาม ขอให้เลขออกถ้าออกหกเก้าสามขอให้ได้กินอีหยังอิ่มๆว่าสั่นพี่น้องคืนวันที่สามสิบเอ็ดเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกเพราะว่ามันอันใกล้เลขสิออกแล้วเนาะพี่น้องก็บ่ทักมาพี่น้องผู้ทักมาก็ได้เต็มๆคือว่าล่ะเนาะจ้ะเนาะมีพี่น้องอยู่อั่น สะพานควายเด้อจ้ะเด้อร้านตายางร้านน้องแอนตายางเนาะจ้ะเนาะแม่ฝันหยังว่าสั่นเสด็จมาหาโมงแลงพี่น้องเอ้ยแม่ฝันในตัวนี้ว่าสั่น นั่นแหละเพิ่นก็ได้ไปจัดนี่เพิ่นจัดหกเก้าสามห้าเก้าสามพะนะเพิ่นได้คักได้แน่ละพี่น้องแม่มลาก็ได้จัดหนักแต่ตัวนี้แหละนี่จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วอันนี้ก็เข้าเนาะพี่น้องสูตรคำนวณบนก็เข้าเก้าสามสองสี่สี่สองตรงนี้เก้าสามชนอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้มีสูตรเป็นของตัวเองก็ได้เต็มเต็มอยู่แล้วพี่น้องว่าบ่ ขอให้ได้กินอีหยังอิ่มๆแล้วสั่นบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องในฝันนะขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดฝันว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวป๊าดมักคักมักแน่ปะนี่ เพิ่นบ่อั้นเด้ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นบ่อันนะพี่น้องเด้อตัวนี้เพิ่นบ่อันแต่ว่าตัวนี้เพิ่นอันนี่นี่สองตัวนี้บักกะบ่ซื้อแม่มิลากะบ่ซื้อนะแต่ตัวเพิ่นอันจังซี่หกเก้าเก้าหกเพิ่นจะอันจังซี่แม่มิลาจะบ่ซื้อตัวนี้เพิ่นบ่อันสนุกจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เชื่อความฝันนะพี่น้องแม่มิลาจะเชื่อความฝันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าสูตรคำนวณสิแค่เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะเอามาลุ้นต่อของวันที่สิบหกจ้าบ่มาเข้ากับพานพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกะ สนุกจัดเนาะจ้ะเนาะสนุกจัดอันนี้ วัยรุ่นของวันที่ วันที่สิบหกนะพี่น้องเนาะอ๋ออันนี้วันที่หนึ่งพี่น้องแม่มิลาว่าผิดอันนี้วันที่หนึ่งออกตัวนี้เห็นบ่กะคำนวณออกมาก็สิได้ประมาณนี้นี่สูตรล่างหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สองได้สี่ได้หกหลักหน่วยได้หกได้เจ็ดได้แปดนี่ได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะนี่สูตรคำนวณบน หลักสิบได้สองได้แปดได้เก้า หลักหน่วยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ได้ตัวเดียวกันนะจ้ะเด้อผู้มีสูตรเป็นของตัวเองเขาจะได้ตัวเดียวกันใน ของวันนี้นี่ได้อันนี้คือเก้านี่จ้ะ เป็นเลข ที่แน่นอนพี่น้องหลายตัวอย่าเอาเบิดนะจ้ะเด้อให้พิจารณาเบิ่งแม่นลาตัวชอบสองหกสองเจ็ดสองแปดนี่ติดสองมานี่เพราะว่าชนอยู่ที่สองสองหลักสิบชนแม่มลาก็จัดแบบนี้ นี่ตัวชนนี่ตัวชนอันนี้บนอันนี้ล่างเนาะจ้ะเนาะหลักสิบได้สองได้สี่ได้หกหลักหน่วยได้หกได้เจ็ดได้แปดนี่อันนี้ได้สองได้แปดได้เก้าได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ ตัวขีดไว้คือตัวชอบได้จ้ะเด้อสองแปดสองเก้าสองศูนย์เลขติดสองเป็นหลักสิบแม่มลาชอบ สูเอ่อวิ่งรูดจะวิ่งรูดบนและล่างสองกับแปดแม่มลาจัดไว้แบบนี้เอามาลุ้นเบิงอันนี้เป็นแค่แนวทางนะจะเด้อสูตรคำนวณบนและล่างเป็นแค่แนวทางของรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนหกละพี่น้อง ลาวพัฒนากับเข่าเนาะแต่เนาะเข่าเต็มเต็มละผู้มีสูตรเป็นของตัวเองเขาจัดได้ตัวเดียวกันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ของลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์กับเข่าศูนย์สามเต็มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเข่าทุกวันปังทุกเมื่อพี่น้อง เข้าไปชมเบิงแม่มิลากะกดไลค์กดแชร์แม่มิลาเลยจ้ะเด้อของฮานอยหรือว่าของหยังก็ได้แต่ว่าแม่มิลาเห็นวิวหน่อยแต่สิแล่นนี้จากพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางไว้เบิงไว้รุ่นว่าเลขแม่มิลาจะเข้าบ่เนาะจ้ะเนาะหลายตัวแบบนี้ก็ซื้อบ่ไหวแม่มิลาก็ซื้อบ่ไหวเด้อจ้ะเด้อถ้าหลายตัวแบบนี้จะซื้อบ่ไหวถ้าฝันนี่จัดหนักอยู่แล้วแม่มิลาจัดหนักร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ความฝันเนาะ เพิ่นเจ้าที่เพิ่นมาให้มั้งเพราะว่าฝันยามมื้อแลงหาโมงแลงอะไรค่อยลงหัวลงฝันก็เป็น ก็เป็นกลางวันเนาะพี่น้องเนาะเป็นหาโมงแลงแหมตื่นขึ้นมาก็เป็นบ้านอนตัวนี้พี่น้องเป็นบ้านอนพี่น้องทั้งสะพานควายโทรมาแม่ฝันบ่ได้เลขหยัง ป๊าดจัดหนักจัดเต็มเลยหกเก้าสามว่าซั่น อัน ดวงสมพงษ์กันค่อยพ้อกันนะพี่น้องบ่ว่าอันผู้ใดก็สร้างเพราะว่า เขามาชมแม่มิลาดวงสมพงษ์กับสิถือนำประมาณนี้แหม่พี่น้อง ว่าบ่ เอาประมาณนี้จ้าเฮงปังๆเรื่อยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า